วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการดู น้ำเต้ารุ่นแรกหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นี่นะครับ มีหน้าตาแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับ หยิบน้ำเต้านะครับ ถ้าไปเจอนะครับที่ไหนนะครับ เพื่อนๆสมาชิกสังเกตนะครับ ตรงปากเนี่ยครับ เห็นไหมครับ บริเวณรอบน้ำเต้าเนี่ยครับเนี่ยปากนะครับ เขาจะคอดเข้าไปข้างในนะครับ ถ้ามองเอียงๆนี่ก็จะรู้นะครับ เขาจะคอดเข้าไปข้างในเหมือนปากเป็นแต่ครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับเนี่ย นะครับ เขาจะคอดเข้าไปข้างในครับเนี่ย จะคอดเข้าไปข้างในปากเหมือนแต่ครับ พวกแต่รถแต่อะไรเงี้ยครับ นึกภาพนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นแต่บานๆนะครับ นะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆสมาชิกเจอก็สังเกตตรงปากที่ผมบอกนะครับ ปากจะเป็นคล้ายๆแต่นะครับ จะคอดเข้าข้างในนะครับ ข้างหน้าจะบานนะครับ นี่ มาดูวิธีที่2นะครับ เพื่อนๆก็สังเกตนะครับ ส่องดูนะครับ บริเวณรอบรูปน้ำเต้าเนี่ยครับ ส่องดูนะครับ อย่าให้มีตะเข็บนะครับเนี่ยอย่าให้มีตะเข็บ ถ้ามีตะเข็บเป็นเส้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่าให้มีตะเข็บนะครับ นี่ เต้านะครับ แล้วมาดูนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ เพื่อนๆสังเกตที่บริเวณ ตูดน้ำเต้านะครับ จะมีแผ่นคล้ายๆแผ่นฟิล์ม แผ่นพลาสติกนะครับ แปะอยู่นะครับ เพื่อนๆลองส่องดูนะครับ นี่ครับเห็นไหม จะเป็นคล้ายแผ่นฟิล์มนะครับ แปะอยู่ นี่ครับ จะเป็นคล้ายแผ่นฟิล์มแปะอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับ บางอันอาจจะมีแตกมีชำรุดบ้างนะครับ เป็นไปได้นะครับ อยู่กับการเก็บรักษานะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ส่องดูได้ครับตามลูกเนี่ย นะครับ เราไล่ดูนะครับ นี่นะครับ อย่าให้มีตะเข็บนะครับ นี่นะครับอย่าให้มีตะเข็บนะครับ เรามาถึง อันนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกหยิบขึ้นมานะครับนี่หงายน้ำเต้าเข้าหาตัวเองนะครับ สังเกตนะครับ การเจาะรูของเขานะครับส่วนใหญ่นะครับจะไม่ตรงนะครับรูจะเบี้ยวๆนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เป็นวงกลม เขาจะไม่ได้เจาะระหว่างกึ่งกลางนะครับ แต่ก็มีนะครับที่เป็นไปได้นะครับที่เจาะตรงกลางมีเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เจอจะเจาะแบบไม่ค่อยตรงนะครับเห็นไหม จะเยื้องไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แล้วเพื่อนๆสมาชิกนะครับสังเกตนะครับดูใน ส่องเข้าไปในนี้นะครับ จะเป็นภาพหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ รุ่นแรกจะเป็นขาวดำนะครับจะเป็นภาพขาวดำ นี่นะครับเดี๋ยวส่องดูนะครับ นี่ครับเห็นไหม แบบนั้นนะครับ นี่นะครับนี่ แป๊บนึงนะครับไม่ค่อยชัดเดี๋ยวทำให้ เปิดไฟกันครับ ค่อนข้างส่องยากนิดนึงนะครับนี่นะครับนี่เพื่อนๆสมาชิกจะเห็นนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับนั่งอยู่ด้านในน้ำเต้านะครับนี่นะครับ เป็นกรอบกระจกสี่เหลี่ยมๆสีดำนะครับนี่นะครับ ด้านล่างนะครับจะมี2แบบนะครับมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือนะครับเลื่อนท่าน ส่องไปใต้อาสนะนะครับ จะมีถ้ามีตัวหนังสือจะเขียนว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับ ถ้าไม่มีก็คือไม่มีนะครับนี่นะครับ ส่องเข้าไปด้านในจะเป็นภาพแบบนี้นะครับภาพน้ำเต้าหลวงพ่อสดนะครับเป็นรูปขาวดำนะครับ นี่นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันจบนะครับแบบนี้ก็คือแท้แน่นอนครับจ่ายเงินได้เลยนะครับ เรามาทวนกันนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆสมาชิก สังเกตนะครับตรงปากน้ำเต้านะครับเวลาไปเจอ จะเป็นข้อลงมานะครับนี่นะครับปากจะคล้ายๆแต่ นี่นะครับเนี่ยเห็นไหมเฉียงขึ้นไปมันจะเฉียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหม มองนี่จะเฉียงในทาบลองดูได้เลยครับจะเฉียง เห็นไหมครับนี่ แล้วสังเกตวิธีที่2ก็คือรอบๆลูกนะครับต้องไม่มีรอยตะเข็บนะครับ ต้องไม่มีรอยเส้นตะเข็บวิ่งผ่านอย่างนี้นะครับไม่ได้นะครับ มองดูนะครับไม่มีเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆสมาชิกหันดูใต้ตูดนะครับ แผ่นนี้อาจจะหลุดได้นะครับเพราะการเก็บรักษาไม่ดี แต่รูปข้างในสำคัญนะครับถ้าไม่มีรูปจะถูกนะครับ ถ้ามีรูปถึงจะขายได้ราคาแพงนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับจะมีแผ่นฟิล์มปิดอยู่นะครับตรงนี้ มาถึงขั้นตอนนี่เพื่อนๆสมาชิกก็ดูบริเวณ รูเจาะนะครับว่าจะไม่ตรงนะครับส่วนใหญ่จะไม่ตรงนะครับนี่นะครับปกตินี่เป็นลูกกลมๆนะครับนี่เขาจะไม่ได้เจาะกึ่งกลางนะครับเจาะเบี้ยวมามั่งไปทางซ้ายมั่งทางขวามั่ง แต่เจาะตรงๆก็มีนะครับแต่น้อยนะครับ และจุดสังเกตสำคัญก็คือดูในรูปนะครับเพื่อนๆสมาชิกดูในรูปนะครับ จะเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาพขาวดำนะครับ ครับต้องส่องดีๆนะครับลูกเล็กนะครับมองยาก พยายามทำให้นะครับ เปิดไฟแป๊บนึงครับ เนี่ยนะครับจะเป็นรูปหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนั่งอยู่ข้างในนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับ ทำยากมากนะครับ มองดูรูปเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยนี่นะครับข้างใน มัน วางโฟกัสลำบากครับ นี่นะครับข้างในจะเป็นรูปหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นี่ครับเห็นไหม นี่ เป็นรูปหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับง่ายๆไม่ยากนะครับ มีแบบนี้นำมาขายผมได้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับนี่นะครับ นี่นะครับท่านใดที่จะ ขายพระหรือว่านำพระให้ผมเช่านะครับ รบกวนแอดไลน์นะครับ ถ่ายรูป แอดไลน์นะครับ Z@ZRE นะครับ 8146F นะครับ หรือว่าทักข้อความเพจนะครับผมยินดีรับเช่านะครับ นี่นะครับใครมีแบบนี้นะครับนำมาขายผมได้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับ คลิปนี้ผมก็ หวังว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับเผื่อเพื่อนๆไปเจอนะครับนำมาขายผมได้ครับ สวัสดีครับ